ชีวิตนี้มาจากลูกชาวนา มาจากศูนย์จริงๆ เป็น Messenger ประมาณ 15 ปี ลาออกมาเปิดบริษัทไม่มีเงินเลย หนักมากแสนสาหัส ถ้าเราหยุดเมื่อไหร่เราตายแน่ ผมขจรนิลสนธิเป็นเจ้าของบริษัท MSP International แต่ก่อน 10 กว่าปีเนี่ยเราเป็นพนักงานเป็น Messenger ก่อนของบริษัทประมาณ 15 ปี แล้วเราก็ลาออกมาเปิดบริษัทนี่แหละ แต่วันนั้นน่ะที่เรามาเปิดบริษัทเนี่ยเราไม่มีเงินเลย มาจากศูนย์จริงๆ เราต้องกู้20%เราก็เอา แล้วเรามาเปิดบริษัทเนี่ยคิดถึงแม่เสมอว่าทำอะไรทำให้สุด อย่ายอมแพ้ในสิ่งเหล่านี้ ถ้าคุณยอมแพ้บริษัทเราไปไม่รอด เป็นสิ่งที่แรงกระตุ้นให้เราทำมาช่วงระหว่าง 5-6 เดือนมีลูกน้อง แต่เราก็ให้ลูกน้องทำแค่ 5 โมงเย็นเราไปส่งของมาแล้วเราก็ต้องมาทำคนเดียวยันตีหนึ่งตีสองบางทีทำยันเช้า แล้วเราก็ไปส่งของเองเลยอะไรประมาณ 6 ปีหลัง เราก็มีพนักงานประมาณ 70 ท่านตัวผมเองเนี่ยได้ใช้รถอีซูซุมาเนี่ยตั้งแต่รุ่น XLX นะครับตั้งแต่เป็นพนักงานบริษัทเราก็เริ่มซื้อให้กับบริษัท ทุกรุ่นของอีซูซุไม่มีรุ่นไหนที่ผมไม่ได้ซื้อ มีอยู่ครั้งหนึ่งเราเอาอีซูซุเราไปเที่ยวเชียงรายครั้งแรกเลย เรามีความประทับใจว่ารถอีซูซุเนี่ยประหยัดน้ำมัน มันเลยทำให้ผมมีจุดประกายว่าเราจะต้องใช้ยี่ห้อนี้เพราะว่ารถอีซูซุเนี่ยเป็นรถที่เขาพัฒนาต่อเนื่องอยู่แล้ว ใช้เนี่ยไม่เคยมีเสียกลางทาง แล้วใช้รถอีซูซุมาจนกระทั่งรู้แล้วว่ารถเนี่ยมันดีจริง ชีวิตนี้ทำงานมาเนี่ยตอนนี้ก็อายุต้อง55 56แล้ว แล้วเราก็ขับรถเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย400-500 กิโล บางวันถึง700 กิโล ชีวิตมันก็ต้องเปลี่ยนรถใหม่แล้วล่ะทำงานทำการมาเนี่ยหนักมากแสนสาหัส เราก็เลยออก RS มาเนี่ยออกแบบมาได้ดีมาก ขับไปเราง่วงนอนรถเริ่มออกนอกเลนเนี่ยระบบกล้องมันจะเตือนเราเลย มันจะดึงมือเราทันที เราก็มาตั้งสติใหม่เฮ้ยเวลานี้เราง่วงนอนแล้วดีกว่าเนี่ยรถคันเนี้ยตอบโจทย์เราดีที่สุดแล้วล่ะ เราสามารถใช้ระบบล็อกความเร็วไว้ได้คันหน้าใช้ความเร็วได้ที่เท่าไหร่เราก็จะขับตาม รถติด เราก็ใช้ระบบ auto brake เราจะเดินหน้าตามเขาเราก็แค่ไปเหยียบคันเร่ง มันตอบโจทย์ทำให้เราเนี่ยสบายขึ้น เราไม่ต้องเหนื่อย ผมกล้าการันตีว่าดีมากภรรยาผมยังบอกเลยว่าเลิกใช้แล้วรถเก๋งเพราะก่อนหน้านี้เขาบอกว่าชีวิตนี้เขาคงไม่ได้ใช้รถเก๋งเวลานั่งไม่เมื่อยยังไม่เคยเจอเบาะที่แบบรับสัดส่วนของเขาได้เลยอ่ะเขาเป็นโรคไทรอยด์ด้วยเนาะพอได้นั่งรถคันนี้เนี่ยตอบโจทย์ได้หมดเลยเพราะว่ามันปรับได้หมดแล้วลูกชายนี่ชอบมากๆเลยแหละพ่อไม่ต้องแต่งเยอะหรอกลูกสาวก็ชอบบอกว่าไม่เหนื่อยเพราะว่าพวงมาลัยเบา ออกรุ่นนี้มาเป็นรุ่น RS มีความภูมิฐานให้กับตัวเราเองมีความมั่นใจกับตัวเราเองว่าใช้คันนี้แล้วเนี่ยลูกค้ามีความเชื่อถือคือให้เกียรติเรามากขึ้นกว่าเดิมโดยเฉพาะคันนี้เนี่ยถือว่าออกมาในแนวสปอร์ตหรือว่าดีมากๆเราใช้ของอีซูซุมาเนี่ยประมาณ 15-16 คันเนี่ยระยะเวลาประมาณ 20 ปีสรุปว่าที่ผมใช้มาเนี่ยรวมทุกรุ่นอยู่ที่อีซูซุ MU-X RS คันเนี้ย และนี่นะครับชีวิตที่พีคๆของผม